ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนไทยเสียชีวิตเพราะไข้เลือดออกถึง หนึ่งล้านสองแสนกว่าคน และตอนนี้กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดมากถึง สี่ เท่าของปีที่ผ่านมา ยังไม่พ้นครึ่งปี ป่วยสะสมแตะ สองหมื่น เสียชีวิตเกือบ ยี่สิบ ราย ขณะที่สถิติทั่วโลกในแต่ละปีพบผู้ป่วยมากถึง หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อย ล้านราย ในจำนวนนี้ราวๆ หนึ่งร้อย ล้านรายอยู่ในขั้นวิกฤต สาเหตุเพราะผู้ป่วยอาการหนักค่อยมาพบแพทย์ และข้อจำกัดขั้นตอนการวินิจฉัยทางการแพทย์ที่ต้องใช้เวลาวิเคราะห์ในแลบ สัปดาห์ที่ผ่านมาทางการไทยออกมารณรงค์กระตุ้นเตือนประชาชนให้ตระหนักถึงภัยไข้เลือดออก หากมีไข้เกิน สาม วันให้รีบไปพบแพทย์ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจหาเชื้อไวรัสเดงกี ไวรัสที่ยุงลายกำลังแพร่เชื้อโรคไข้เลือดออก เพราะตรวจพบเร็วโอกาสรอดชีวิตสูงเพื่อตรวจหาเชื้อโรคได้เร็วขึ้น จึงมีผู้คิดค้นนวัตกรรมตรวจไข้เลือดออก รู้ผลใน สิบห้า นาที มีความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้เชื้อในระยะแรก ใช้งานเหมือนชุดตรวจโควิด สิบเก้า แต่ใช้เลือดจากปลายนิ้วแทน หยดเลือดตามขั้นตอน และสอดชุดตรวจเข้าเครื่องวิเคราะห์ หากติดเชื้อไวรัสเดงกี เครื่องจะปรากฏเครื่องหมายบวก แต่ถ้าไม่พบเชื้อจะเป็นเครื่องหมายลบขั้นตอนทั้งหมดนี้ใช้เวลาราวๆ ยี่สิบ นาที ชุดตรวจไข้เลือดออกนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในเอเชียที่ประเทศไทย โดยโคสุเกะ คิจิมะ
Uh, hello everybody, uh, we are Fujifilm Corporation, and this time we are really pleased to launch the Dengue N S one A G test kit in Thailand, and uh, we will never stop to contribute to the early detection of infectious, infectious disease, and uh, we are going to uh, kickstart uh, the launch of the other infectious disease kit as well. And uh, we will never stop to help the people's life, not only in Japan, not, not only in Thailand, but in all over the world.
ชุดตรวจไข้เลือดออกใช้งานง่ายและผลตรวจออกเร็ว ทว่ายังต้องตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เท่านั้น